ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะสำหรับวันนี้เนาะมาร่วมงานกับทางเซ็นทรัลทำอะไรกันบ้างเอ่ยคะวันนี้
ก็วันนี้ก็เดินชมเขาเรียกว่าชมใหม่ของที่เซ็นทรัลชิดลมครับผม
ใช่แผนก home โฉมใหม่
ชมโฉมใหม่ก็เอาจริงก็ joy ๆครับเดินคุยเดินเมาส์กับฮาร์ทแล้วก็พี่พิธีกรก็สนุกดีครับ
อ่า
ใช่ครับก็ได้เห็นแต่ละโซนนะแต่ละโซนก็แตกต่างกันไปครับ
ได้แบบไอเดียเอาไปแบบแต่งบ้านแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ก็อยู่คนเดียวแล้วก็อยาก
ใช่
อ่า
แต่งบ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออนี่คือ guest เหรออยู่คนเดียวหรือยังไง
คือผมนอนอยู่ที่บ้าน789ครับหมายถึงว่าพอมันสะดวกกับการทำงานมากกว่าอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่านอนแล้วก็พอได้ห้องมาก็เหมือนอยากจะจัดเองด้วยอะไรพอมาที่นี่ก็เลยแบบว่าเอ้ยมีแบบมีเหมือน
อ่าอ๋อ
item อะไรที่อยากที่ กับซื้อกับเออน่า
มันน่าสนใจ
เออ
สนใจซื้อเอาไปกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เล็งแล้วเล็งหรือยังเล็งหรือยัง
ก็เล็งแล้วครับผม
อ่
แหม
เล็งโต๊ะอะไรเงี้ยครับเล็งจานข้าวเล็ง
า
ล้อเล่นล้อเล่น
ครับ แต่นี้เรา
เล็งของใหญ่เหมือนกันนะ
ครับก็
เล็งของใหญ่เหมือนกันนะโต๊ะเตออะไรอย่างเงี้ย
ผมเป็นคนชอบ
ไม่ช่วยยกกลับนะอันใหญ่ขนาดนั้น
<laughs> เป็นคนชอบอะไรใหญ่ๆครับ
อ่า
ครับ
อ่ะของน้องฮาร์ท
ไม่คือเท่าที่เดินดูคือรู้สึกว่าที่นี่ครบครับหมายถึงว่ามาที่นี่ที่เดียวก็คือ คิดว่าน่าจะมีทุกอย่างที่ต้องการได้ครบเลยใช่
ค่ะนู้นเขาเล็งโต๊ะเล็งจานเราเล็งอะไรไว้ไหม
ผมเล็งเป็นพวก เครื่องหอมพวกแบบ diffuser อะไรอย่างนี้
อ่า
การไม้การ
แล้วก็แบบเป็นพวก
เอ้ยบ้านหอมๆอย่างนี้ใช่
ไม้
ใช่แล้วก็
ไหม
ใช่
เป็นกระทะครับกระทะ
อโลมา กระทะ
กระทะด้วย
เมื่อกี้เห็นพี่เขาทอดแซลมอนแล้วหิวแล้วตอนนี้
คือคุณจะผันตัวเป็นไอดอลเอ้ยเป็น
เดี๋ยว
เป็นเชฟ
เชฟแล้วเหรอฮะ
เออเป็นเชฟ
ผ่านตัวเป็นไอดอลตอนนี้เป็นไอดอล
อ๋อไม่ใช่ไอดอลอยู่โอเคไหม
ฝั่งนู้นเนี่ยเขาเน้นจานฝั่งเราจะกระทะ
กระทะเดี๋ยวผมทำแล้วไปใส่จานขุดแทน
เอ อ เอ
เฮ้ย
อเมนูอะไรดี
ชอบกินอะไร
ชอบ เอาง่ายๆนะชอบแบบว่า ลาบลาบลาบ
ลาบโอ้โห
ลาบแซลมอนเหรอ
เอาง่ายๆแล้ว
ง่ายนะ
ได้เดี๋ยวไปฝึกทำลาบ
อ่าชวนหน่อยดีกว่าค่ะชวนให้แบบแฟนๆนะหรือว่าใครที่สนใจอะไรเงี้ยค่ะมาแบบว่าช้อปปิ้งเลือกสรรกันได้ที่เซ็นทรัล
อาหารไป
ครับก็ตอนนี้นะที่เซ็นทรัลชิดลมนะเขามีแคมเปญ Home Inspire
อืม
ครับก็ที่นี่นะครับเป็นมีเปิดแผนก home โฉมใหม่ก็เรียกว่าเท่าที่ฮาร์ดเดินดูคือครบจริงๆก็คือรู้สึกว่าใครเป็น home lover ตอนนี้หรือว่าอยากแต่งบ้านอินการแต่งบ้านอยู่ตอนนี้ก็สามารถมาที่นี่ได้นะครับเพราะว่าครบจริง
ใช่ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่15
ๆตุลาคม
ครับผมก็อยากให้มาดูกันเยอะนะครับ
โอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึงงานของเราหน่อยสิ
ครับ
คอนเสิร์ตใช่
ก็
เอาเรื่องแรกเลย
ไหมครับ
เอาเรื่องแรกก่อนมาเรา
เออเรื่อง
อ่า
เปิดใจกันมาพี่มาเรื่องแรก
แรกเลย
เรื่องแรก
ยังไงฮะ
เอาเรื่องแรกก่อนเลยอยากจะรู้ว่าประกาศไปแล้ว5 จังหวัด
อ่าใช่ใช่ห้าที่ห้าที่
ครับผม
ห้าที่ห้าที่อยากเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เรียกได้ว่าเรากำลังจะแบบว่าเขาเรียกอะไรแบบ ทั่ว ทั่วไม่ให้เที่ยวทัวร์เที่ยวทั่วประเทศทัวร์
ทั่วประเทศ เที่ยวทั่วประเทศ
อ่า
ทั่วทั่วประเทศแบบว่าในแต่ละภาคเลยครับเราก็เลยเลือกห้าที่เอาไว้ก็มีที่ไหนบ้างนะมีเชียงใหม่มี
ครับ เชียงใหม่มีศรีราชา
ศรีราชาหาดใหญ่
หาดใหญ่
โคราช
โคราชขอนแก่น
โคราชขอนแก่นใช่ก็บอกเลยว่าเราก็จะไปหาทุกคนคือว่าไปเคาะประตูน็อกน็อกน็อก
อ่า
น็อกน็อก
แล้วก็แบบว่าเปิดมาเป็นพวกเรา12คนครับผม
คอนเซ็ปต์ knock knock ยังไงบ้างคะที่ไปแบบว่าห้าที่
ใช่
คอนเซ็ปต์ knock knock ของเรานี่คือ ที่วางกันไว้เป็นยังไงบ้าง
ก็ เอาจริงก็เหมือนเราไปเยี่ยมบ้าน เรา
ใช่ครับ
อาจจะไม่ใช่เจ้าแต่ก่อนเราอยู่กรุงเทพเราเป็นเจ้าบ้านจัดงานให้คนมาดูใช่ไหมจริงแล้วจะไปบ้านคนอื่นไปเป็นเหมือนว่าเฮ้ยไปดูว่าบ้านเขาเป็นไงบ้าง
อือฮึ
เรียกว่าถึงไปเคาะประตูถึง
ใช่แบบไปถึงที่เลยไปหาถึงที่
ไปเคาะประตูเลยแบบว่าไม่เปิดประตูพังเข้าไปเลยล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเคาะเฉยเคาะเฉย
อ่า อ่าฮะเราเตรียมอะไรยังไงบ้างที่แบบพอจะ spoil ได้
ฮาร์ดแบบงานนี้
โอ้พอจะ spoil ได้เหรอ
ให้ฮาร์ดดีกว่า
spoil ไม่ถนัดอะดิ
อ่า
กลัวพูดไปพูดมามันจะแบบหลุดบทอะ
เฮ้ย
ต้องแข่งหน่อยไหมเพราะว่าอลันเขาที่ spoil ไงเรา
อันนั้นเขา spoil ว่าอะไรอันนั้นเขาได้ spoil อะไรไปยังฮะอันนี้
ก็ต้อง spoil บ้างก็ถามเขา spoil เก่งเราอยากจะแบบว่าชิงแชมป์
อ๋อ
spoil กับเขาหน่อยไหมสักนิด
มีโชว์แบบ
ก็
หลายโชว์
อ่า
มีเต้น มีร้อง
อ่า
แล้วก็
มีอะไรอีก
มีอะไรอีกมีอะไรอีก
มี พี่ยงเป็นคนดูแลโปรเจกต์นี้
อุ้ยตกใจนึกว่าพี่ยงขึ้นเวทีด้วย
พี่ยงมาโชว์เพลง
ก็ไม่แน่
พี่ยงมาเต้น Blind Spot กับเรา
พี่ยงอาจจะมาเต้นแบบ feeling แบบว่าอูอะไรเงี้ย
อ่า
เห็นใน TikTok มีอยู่
ในฐานะที่เราก็แบบว่า busing ไปหลายจังหวัดแล้ว
ครับ
แล้วพอเราจะต้องไปแบบแต่ละจังหวัดเองเนี้ยเราเตรียมอะไรที่มันเป็นแบบเครื่องเฟืองหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
อืม
ไม่รู้เลยอ่ะ
ผมว่าเราอาจจะมีการดีไซน์อะไรบางอย่างในเพลงให้
ดีไซน์ ให้มันแบบเข้าบ้า
เพิ่มเติ
งนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างงี้
มไปกับ บรรยากาศ ใช่
ต้องมีแต่งชุดอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ชุดอะครับก็
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็น่าจะไม่รู้เหมือนกันครับ คิดไม่ได้เยอะ
อ่ะเราเตรียมกันไปถึงไหนแล้วดีกว่า
อะไรนะครับ
สำหรับทัวร์คอนเสิร์ตเนี่ยเราเตรียมกันไปถึงไหนแล้ว
ก็เรียกได้ว่าทุกวันนี้เราก็ซ้อมกันอยู่ครับผมแต่ว่ากำลัง
อืม ใช่
shape ว่า shape แบบเรื่องโชว์ว่ามันจะแบบว่าออกมาประมาณไหนอยู่อาจจะยังไม่ได้แบบว่า
ใช่ ดีไซน์
ยังไม่ได้ครบทุกโชว์แต่ก็พยายามทำอยู่ครับ
มีอะไรที่แบบว่าเราสองคนอยากทำเป็นพิเศษ
ผมสองคนทำเป็นพิเศษนะฮะ
ใช่ใช่ เดี๋ยวคนอื่นจะเจอค่อยมาไปถามเอาเราสองคนก่อน
ทำอะไรดี
ในคอนเสิร์ตเหรอครับ
หรืออยากทำอะไรด้วยกันหรือเปล่าใช่ในคอนเสิร์ตบนเวที
ในคอนเสิร์ตอ๋อ
อืมโชว์ on the ground อะไรอย่างงี้ไหม
On the ground คุณจะมา battle ผมอีกแล้วฮะ
อีกสักรอบให้มันรู้ไหม
เฮ้ย อะไร
ถูกใจดีอาร์ถูกใจ
ก็รอติดตามได้นะครับใน
เอาที่อยากก่อนอยากที่อยาก
คอน เอาที่ยากเหรอ
มีหรือไม่มีไม่รู้จะได้ลุ้นกัน
โชว์อะไรเดีย ไม่รู้ว่าเล่นละครไหมบนเวที
เล่นละครเลยเหรอ
เราเรียนนิเทศไงแสดงมาไปแสดงละครได้บนเวที
อ๋อ เขาเพิ่ง ได้แสดงถนัดเลยแสดงอ่ะ
ด้วยกันสองคนเหรอ ด้วยกันสองคนเหรอ
อะไรนะครับ
แสดงละครด้วยกันสองคน
คิดไว้เฉยๆเป็นไอเดียเดี๋ยวไปเสนอพี่ยงอีกทีหนึ่ง
เผื่อพี่ยงซื้อ
เผื่อพี่ยงซื้อนะครับพี่ยง
ครับ
เรียกว่าการแบบว่าทัวร์คอนเสิร์ตหลายๆจังหวัดเนี่ยเตรียมไว้สำหรับคอนเสิร์ตใหญ่หรือเปล่า
อะไรอะไรนะครับ
อะไรนะฮะ
การที่เราไปแบบว่าทัวร์คอนเสิร์ตหลายๆจังหวัดแต่เตรียมสำหรับคอนเสิร์ตใหญ่ของเราด้วยหรือเปล่า
อืม
อ๋อเตรียมไม่
คือจริงๆเรียกว่าไอ้ ที่เราไปทัวร์5จังหวัดนี้ก็คือเหมือนเป็นฝึกฝนเราด้วยเหมือนกันใช่ครับก็เหมือนหาประสบการณ์ไปด้วยแล้วก็แบบ
ใช่ใช่ใช่
enjoy แล้วก็ไปหาทุกๆคนในทุกๆจังหวัดด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าคิดว่าน่าจะได้อะไรจากทัวร์นี้เยอะเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่เกี่ยวเป็นประสบการณ์ครับ
ใช่ครับ
อ่าฮะ แล้ว วงเรา
เฮ้ยอ๋อ
ถึงไหนแล้วจ๊ะ
อ๋อ อันนี้คือเราประกาศอะไรไปบ้างหรือยัง
เรามี
อ๋อโอเค
อะไรนะกำลังมันกำลังอยู่ใน process ที่เขากำลังสร้างครับผมเป็นแบบ แท่งไฟที่แบบว่าเอาจริงเห็นแล้วเอาจริงอ่ะพูดตรงๆเห็นแล้วเห็นแบบแล้วแต่กำลังแบบอยู่ใน
อ่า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 
process ที่เขากำลังเขาว่าเฮ้ยมันจะเป็นทรงเลยนะ
Final ยัง final ยัง
ไม่รู้ ผมตอบอะไรไม่ได้มาก
กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ
สักแบบ 65.59% แล้วพี่
คือในกระบวนการกว่าจะได้ออกมาเป็น final เนี่ยคือพวกเราตอนนี้มีประชุมกันแบบ
เยอะมาก
3-4 รอบแล้วกับเรื่อง
เรียกว่ามีเรียกว่ามีทะเลาะกันด้วย
นี้ครับ เฮ้ย
จริง
เปิดใจไหม
ตอนนี้เหรอ
นี่นั่นเปิดใจ นี่นั่นเปิดใจ
ไปสุดจริง
ไม่หมายว่าทะเลาะกันแล้วเปิดใจคุยเคลียร์กัน
ๆอ๋อ
อ่าใช่
แล้วไป
ใจ
เออ
<laughs>
มันจะยังไงคะมันไม่ตรงกันตรงไหนคะ
ก็แบบคนนี้ชอบสีนี้เราชอบสีเขียวชอบสีชมพูอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ครับ
แล้วเราสองคนชอบสีอะไรอยากได้ออกมาเป็นแบบสีอะไร
ก็ สีแบบอะไรก็ได้ที่เขาชอบ
อ่า
เขาคือใครเขา
เขาคือทุกคน
พี่ยง
อ๋อ
พี่ยง
อ๋อ
12 คน
เขาคือ BS ครับ
บีอัสด้วยใช่
ทรงมันจะเป็นยังไงคะทรง ทำท่าก็ได้ไม่ต้อง
ผม
จริงๆก็จับได้ครับจับได้แล้วก็ชู
ทรง จับได้ทรงนี่
ขอกลับมา
โบก
น่าจะแบบทรงเรียกว่าทรงดีอยู่
อ่าทรงยศเปล่า
ทรงแบบ ทรงยศนี่น่าจะเป็นประธานบริษัท
อ๋อ
แต่ดีครับดี
มันจะเป็นเหลี่ยมกลมหรืออะไรยังไงนะท่ามันจะเป็นยังไงดีนะ
น่าจะแบบสมมาตรอยู่
สมมาตร
สมมาตรแบบ
ผมว่าไม่
ไม่หรอ
เรื่องบาลีเก่งอยู่นะอ่ะ
ผมว่าได้อยู่ได้อยู่
อะไร นะ
รอติดตามอยู่ใน process ครับผม
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ครับผม
ใกล้แล้วใกล้แล้วรอ
พรุ่งนี้น่าจะประกาศได้
พรุ่งนี้เลยฮะ
พรุ่งนี้เลยเหรอฮะพรุ่งนี้เลยเหรอฮะ ยัง
อ๋อไม่ใช่พรุ่งนี้
ไม่ใช่พรุ่งนี้นะครับ
แอบถาม
ครับ
ตอนนี้ก่อนซิงเกิลล่าสุด
ซิงเกิลล่าสุด
อืม ภาพเรา
ครับก็เป็นอีกซิงเกิลหนึ่งที่ช่วยกันแต่งแล้วกันนะครับผมเอาจริงที่เห็นในเครดิตผมอยากบอกว่าไม่ใช่ แค่เด็ก4คน5คนแต่งแต่แบบเป็นทุกคนช่วยแต่งแบบ
อืม
shape เพลงขึ้นมาเป็นเพลงที่เราตั้งใจแต่งให้ BEUS ทุกคนนะครับผมแล้วก็เหมือนแบบว่าเหมือนเรา12คนก็ค่อยๆโตมาด้วยกันแล้วก็ค่อยๆแบบว่าเหมือนแบบผ่านอะไรมาด้วยกันก็เขียนขึ้นมาเป็นเพลงนี้ขึ้นมา
ครับผม ใช่ครับ
แสดงว่าคือทุกคนช่วยกันสำหรับเพลง
ใช่ใช่
ใช่ครับ
มีท่อนตรงไหนที่เราชอบกันเป็นพิเศษไหมเราสองคน
ชอบท่อนไหน
อืมผมชอบท่อนที่จินร้อง
จินร้อง
Be with us อะไรอย่างงี้ใช่ใช่
อ๋อท่อนสุดท้าย ใช่ใช่ใช่ท่อนจินแต่งดีมาก
ใช่ครับ
พูดถึงจินที่เห็นไวรัลอะไรที่แบบจินยังภาษาไทยยังไม่แข็งแรงเราเป็นยังไง
อ๋อชั่ววูบ
อ๋อ
บ้างคะ
ชั่ววาบ
ชั่วว่า
ยังไงบ้างสิ
ชั่วคราวชั่
ชั่วข่าว
วคราว
ชั่วข้าวอะไรอย่างเงี้ย
ชั่วคราว
เราต้องช่วยเหลือเพื่อนประมาณไหนคะเรื่องนี้
โอ้ยก็เขาก็ด้วยความที่น้องเป็นมาจากต่างประเทศใช่ไหมฮะก็ต้องช่วยหน่อยแต่จีนเขาพูดภาษาไทยเก่งขึ้นแล้วนะฮะ
ใช่ครับ เก่งเก่งเก่งขึ้นเยอะนะครับจากวันแรกที่เจอกันรู้สึกว่าชัดขึ้นเก่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
จริงจริงจริง ใช่ครับแต่ก็ต้องฝึกอีก
ก็คือทุกคนต้องช่วยจินหมดตอนนี้ก็ยังช่วยอยู่
ใช่ใช่ครับฝากดูฝาก
ใช่เวลาออกสื่ออาจจะตื่นเต้นพลาดบ่อยหน่อย
นิดนึงอะไรอย่างงี้ก็ฝากเอ็นดูน้องจินนะ
ครับ
แอบถามนิดนึงเนาะ คอนเสิร์ตพีพีบิวกิ้นเขามีแบบว่าชวนเราไปแบบมีส่วนร่วมอะไรยังไงไหมนะ
คอนเสิร์ตพี่พีพี่กิ้นนะ
ใช่ มีไหมนะ
อ๋อถือว่าเราก็เป็นน้องรัก
น้องรักเหรอฮะ มีไหมวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริงๆไม่รู้จริง
ไม่รู้ผมไม่รู้จริงๆผม
ถ้าเขาชวนไปไหม
ๆถ้าเขาอ่ะคือ
ไปดูอยู่แล้วแน่นอน
ถ้าเขาชวนไปดูก็อยากไปดูแต่ถ้าเขา
ถ้าเขาชวนขึ้นเวที
ชวนขึ้นเวทีก็ไม่ติดก็แบบทำงานกับพี่เขามาไงก็แบบพี่พีก็ทำงานด้วยกันมาบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อยากดูหรืออยากขึ้นเวทีมากกว่ากัน
ใช่ อย่างคู่
อยากทั้งคู่
อย่างคู่เนี่ย
ผมขึ้นเสร็จลงมานั่งดูดูเสร็จขึ้นไปนั่งต่อนั่งบนเวทีเลยครับ
แต่ขึ้นมาขึ้นใหม่ใช่ นั่งเวทีเลยใช่
แต่ว่าเราไม่รู้เหมือนกันเนอะว่าจะได้ขึ้นหรือเปล่า
ใช่ยังไม่รู้
ไม่รู้
แต่ถ้าอยาก
ยังไม่รู้
เหมือนกันครับ
ขึ้นลองอ้อนหน่อยนะอ้อนหน่อย
อ้อนอ้อนใครดีครับ
อ้อนใครดีเผื่อแบบว่าเขาจะแบบ
อ้อนพี่ยงก่อนเลย
อ่า
เพราะว่าถ้าไม่อ้อนพี่ยงนี่ เดี๋ยวไม่มีคิวไป
<laughs>
เพราะคิวเยอะอยู่ช่วงนี้ครับ
ลองอ้อนหน่อยนะเผื่อแบบเพราะหลายๆคนรู้เอ๊ะจะมีเราขึ้นหรือเปล่านะ
ก็ชวนไปได้นะครับผมพร้อมเสมอ
อันนี้คืออ้อนอันนี้คือหาอ้อน
อันนี้อ้อน
อ้อนได้ดุมาก
คอท้าคอ
<laughs>
อ้อนได้พี่ชูมาก
ว่าอ้อน
อ่ะ
ขออ้อนสิให้อ้อน
ชวนไปคอนเสิร์ตด้วยนะครับอยากขึ้นมากครับหรือไม่ขึ้นก็ไปดูได้ครับผมครับ
เออ ผมครับ
ครับ
นอกจากนี้ของเรามีอะไรบ้างคะเพราะประกาศตุ้มๆเนาะคอนเสิร์ตเอ่ยอะไรเอ่ยอย่างเงี้ยมีอะไรให้แฟนติดตามอีกคะ
ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้มีซิงเกิลใหม่มาแน่นอนครับก็ เดี๋ยว
ดีดี
เดี๋ยว อันที่กำลังมาถึงก็ เราแบบเรียกว่าซุ่มซ้อมดุเดือดเลือดพล่าน
ใช่
สุดๆ
ใช่ครับแล้วก็
เต้นแบบเต้นแล้วเต้นอีก
เต้นเต้นเต้นเยอะจริงๆผมไม่โกหกทุกคน
เพลงใหม่ซิงเกิลใหม่
ใช่
ซิงเกิลใหม่ใช่ใช่
เต้นเลย
ครับรอติดตามครับ
ใกล้ๆหรือยังคะใกล้
ก็ใกล้นะ ก็ใกล้ครับก็ใกล้
ใกล้แล้วก็น่าจะพอพูดถึงได้นิดหน่อย
ก็
นิดนึง
นิดหน่อยไหม คือพี่เขาชมเก่งมาก
พี่เขาใส่หัว
พี่
อย่าอย่าอย่า
อย่า รอติดตามครับรอติดตามดีกว่าครับผม
แต่ว่าเต้นแน่นอนเต้นกระจาย
ได้ครับ เต้นครับเต้น
เต้นแบบโอ้โห
ถ้ามันจะเป็นยังไงนะคะ
feel
step มันจะประมาณไหน
ถ้าแบบวู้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 ว้าวว้าวว้าวอย่างนี้เลย
step ประมาณไหนอะ อันนั้นคือท่าเหรอ
<laughs>
ซิงเกิลใหม่อ่ะรอแล้วมีอะไรอีกคะมีอะไรอีกเอ่ย
ซิงเกิลใหม่รอ ก็มีซิงเกิลใหม่แล้วก็คอนเสิร์ตแฟนแลนด์แฟนแลนด์แฟน con tour แน่นอน
พูดชื่อให้ถูกสักรอบอ่ะขอรอบหนึ่ง
ขอโทษขอโทษ BUS First Concert Fan Con Tour
เออ
ใช่ไหม
ถูกไหมถูกไหม
ปวดเฮดกุ้มฮาร์ด
ใช่ ประมาณนี้ฮะ
แฟนๆอาจจะแบบว่าเฮ้ย เป็นกังวลเรื่องการกดบัตรเนอะเพราะว่ากดบัตรวันเดียวเลยอะไรเงี้ยเราให้คาถาหน่อยไหม
ครับ
ครับก็
คาถา
คาถาแบบกดบัตรนะใครแบบ
อืม
ท่องคาถานี้จะได้กดได้อะไรเงี้ยขอสักคนละบท
คนละบทเลยครับ
คนละบทคนละบท
คนละบทเลยฮะ
คนละหนึ่งคาถาคนละหนึ่งคาถา
เหมือนทุกคนตอนนี้แบบเตรียมแบบเตรียมรับพรอะไรสักอย่าง
เตรียมอยู่ อันที่สองจะได้แบบว่าเออ
อ๋อ
อ่ะไปให้พร
มันมีอะไรทวิตหนึ่งที่ผมแชร์รูปแบบตัวเองเรืองแสงนะครับ
อ่
อ่า
เห็นคนเขาแบบไป
า
retweet กันบอกว่าแชร์แล้วมันจะแบบกดบัตรได้อะไรเงี้ยใช่ครับใช่ใช่ก็ไป
สาธุ99 อย่างนี้เหรอ
retweet อีกนะครับชอบชอบชอบคุณพลเรืองแสงครับไปรี
แล้วเราทำท่าไหนนะตอนเรืองแสงอยู่เราทำท่าไหน
ท่านนี้ ไม่รู้
ได้อันใหม่แล้วอันเนี้ยตอนเนี้ย
ประมาณนี้ประมาณนี้
ของเราทำอะค่ะ
หา
มาแชร์รูปเหมือนกันเป็น ฮาร์ทสีชมพู
หาสีชมพู
แชร์ลงไป แชร์ก่อนกดเงี้ยติดเอ้ยไม่ติดดิได้แน่นอน
สีชมพู อ๋อเหรอ
ก็คือสองคนนี้ไม่เน้นคาถาแต่ว่าเน้นขอรูป
เน้นแบบเป็น ใช่ครับ
สวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยครับ
สด
คนบอกคนได้แน่นอน
ใช่ ครับผม
ได้ครับ
ค่ะฝากเลยค่ะฝาก ผลงานของเราแล้วก็ฝากให้แฟนๆแบบว่ารอกดบัตรเนาะ
ครับ ผมจริงก็ฝากไปหมดแล้ว
ก็อีกรอบย้ำไป
ฝากอีกรอบอ่ะคุณพูดชื่อคอนเสิร์ตไหม
BUS First Thailand Fan Con Tour นะครับ knock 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 นี่ผม
พูดถูกซะด้วยอ่ะน็อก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 ก่อนจริง
Knock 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 BUS First Thailand Fan Con Tour ก็ฝากนะครับกดบัตรวันที่เท่าไหร่นะ31 นี้นะครับ
31ครับผม มาแล้วบอกเลยรีบกดได้นะ
ก็ สาธุครับขอให้ทุกคนได้แล้วก็มาเจอกันทุกคนเพราะผมอยากเจอทุกคนจริงๆ
รอเจออยู่รอเจออยู่ครับ เฮ้ย
จ้า
เหมือนแบบรับพรจริง
ทูจ้า ทูจ้า
ปิดท้ายพี่ขอ ปิดท้ายแล้วลูกพี่ขอท่าแบบว่าน็อกน็อกน็อกพร้อมกัน
ๆได้ครับ
ได้ครับมา
โอเคครับ3 2ไป
knock knock knock
น็อกน็อก ครับ